คำเตือน วิดีโอนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะ จ๊ะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย โปงลางสล็อตก็หายกันไปนานเลยนะครับ ก็ด้วยโรคระบาดนะครับทำให้ผมไม่ได้ไปต่อ แล้วก็รักษาอยู่หลายวันเลย โอเค วันนี้มีทุนมาห้าร้อยก็จะมาเล่นให้ทุกท่านได้ดูอีกนะ อย่าเพิ่งกด unsubscribe นะครับ ก็ติดตามผมไปเรื่อยๆ ผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็หายดีแล้ว มา เดี๋ยวเรามาเบ็ดเบาๆกันไปก่อนนะครับ สิบที ล่อมันก่อน วันนี้ทุนหนานะ เราจะ ลุ้นตอนเบ็ดสิบบาทนะ อันนี้คือปั่นแบบเคลียร์หน้าเกมทิ้งไปก่อนนะครับ อือหือ อั่งเปา สำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะ ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ ผมกลับมาแล้ววันนี้สภาพเป๊ะ เออ เห็นเขาบอกว่ามัน ผมพอผมติดแล้วใช่ป่ะ มัน มันก็จะเป็นภูมิได้อีกประมาณสามเดือนนะ ผมก็จะอยู่รอดปลอดภัยบนโลกนี้ โอเค ลองขึ้นมาเป็นเจ็ดก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งขึ้นสิบเลย ผมว่ามันยังมีน้อยเกินนะ ห้าสิบรอบนี้ก็ขอให้มันโดดสักรอบนะ คือได้ทองได้ เงินได้อะไรก็ช่าง ขอบิ๊กวินสักทีนะ ขึ้นให้มันมากกว่านี้สักหน่อยเดี๋ยวจะผมจะขึ้นเป็นสิบนะ อือหือ สิบกว่ารอบ แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้โห ประทัด ส้ม โอ้ นิ่งจัดเลยว่ะวัว เอ้า ไม่มีทีท่าว่าจะโดดเลยนะครับ อะไรของมันวะเนี่ย ตั้งห้าสิบรอบแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเบ็ดสิบนี่คงใกล้หมดไปแล้วนะ เฮ้ย ทำไมวันนี้มันตึงจังวะ อ่า มา โดด ไม่โดดนะ จวด ลิ้วลิ้วลิ้ว โอ้ชิว เฮ้ย บ้าไปแล้วครับ โอ้โห ทอง แม่งเกือบได้ส้มคูณสิบ โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยครับ ห้าสิบรอบนี้ โอเค เป็นเบ็ดเก้าแล้วกันนะ เลขสวยๆไป สักสามสิบรอบ คือ สามสิบรอบนี้ถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คงต้องเจอกันคลิปหน้าแล้วล่ะครับ เรียบร้อย เฮ้ย ทำไมมันเงียบจังวะ เออ ผมจะเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ผมรักษาตัวอยู่นะ ผมก็เล่นในโทรศัพท์ แต่ว่ามันยังไงล่ะ มันบันทึกหน้าจอ มันเอา เอามาลง YouTube อะไรเงี้ยไม่ได้เนาะ มันก็คงลำบากแหละ อ่า มาทอง ทองได้อยู่ สองสามลาย เป็นเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบ เออ ค่อยจวดหน่อย ฟื้นเว้ย ฟื้น อือหือ อุ๊ย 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 ไม่โดด ไม่โดด ยังไง มันทำท่าจะโดดหลายครั้งแล้วนะ อือหือ สิบรอบสุดท้าย แปด เจ็ดรอบ โอ้ย ทำไมวันนี้มันโดดยากจังวะ อ้าว ยังไง ยังไง โดดสิครับ เอาดิ เอาดิ ถุงเงิน เอาอันนี้ก็ได้เนี่ย อือหือ ถ้าถุงเงินคูณสิบได้พันแปดนะ เนี่ย มา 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 มาดิ โอ้โห ข้างบนอั่งเปามาจากไหน มาทำไมครับอั่งเปา โอ้โห ปิดจ็อบเลยนะ ถ้าถุงเงินเข้าเนี่ย เอา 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 ตั้งท่า ตั้งท่า โอเค มา เบ็ดที่เรารอคอยนะ สิบ สักสามสิบรอบไป ขอโดดเบ็ดสิบนะ ถ้าโดดเบ็ดสิบนี่มันยังไงล่ะ รู้สึกจะจ่ายดีนะครับ เบ็ดที่เป็นเลขสวยๆ พวกเบ็ดสาม เบ็ดห้า อะไรพวกเนี้ย อืม โอ้โห ส้ม คือตอนนี้อะไรคูณสิบผมเอาหมดนะ ประทัดก็เอามา ทุนห้าร้อยดูจะไม่ค่อยได้เรื่องนะตอนนี้ อ่า อ่า อ้าโห ไม่โดดวะ เอ้า นี่ นี่ทองมาครับ เป็นไงล่ะครับ สามลายไปครับ ฟื้นว่ะ กำไรมาแล้ว กำไรแค่นี้คงไม่เอานะ อย่างต่ำๆต้องพันหนึ่ง ทุนหนานะ ทุนหนาถ้าได้กำไรสักเท่าตัวหนึ่งผมก็ว่ามันพอได้นะ เนี่ย อ่าฮะ ไม่โดดครับ เฮ้ย มันอะไรนักหนาวะเนี่ย ทำไมไม่โดดวะ เบ็ดยี่ไป อ่ะ แม่ง ลีลาดีนะ เผื่อจะมาโดดเบ็ดยี่ <coughs> อ๋อ ขออภัยครับ เผื่อจะมาโดดเบ็ดยี่สิบนะ
六六六
อือหือ
太秀了
เบ็ดยี่มาจ่ายแต่ส้มเลยเว้ย ขอตัวแพงๆหน่อยดิ โอ้โห อุ้ย คือได้ทองสัก สามสี่ ลายก็รวยนะครับ เบ็ดยี่นะ น่าจะขึ้นพันได้อะ
六六
อือหือ รู้ชะตากรรมตัวเองแล้วครับ อุ้ย ได้วายหลายตัวจังวะ เฮ้ย เนี่ยถ้ามันไม่จ่ายเลยหมดสิบรอบนี้อ่ะ เกือบหมดตูดแล้วนะเนี่ย ตายแล้ว โอ้ ไม่นะ ไอ้วัว ไอ้นรก ยา เฮ้ย ร้อยยี่สิบ จะหมดแล้ว ไอ้วัว อ่ะฮะ ส้ม ยังไง ส้มกูก็เอาตอนนี้ ส้ม ส้ม ไป คูณสิบ หนึ่งพันนะ โอเค ดีนะมันโดนเบ็ดยี่ คือถ้าเบ็ดสิบก็คงจะเท่าทุนนะ น่าจะได้ห้าร้อยอ่ะ โอเคครับ ถือว่า รอด กำไรมา โอเค เกินเท่าตัวละ จวด ผมว่าผมเล่นต่อไปดีกว่านะครับ
六六六
มันกำลังจ่ายดีอ่ะ โอ้โห ประทัด เฮ้ย โดดอีกดิ โอ้โห ไม่กล้านี่หว่า โห ไม่ใจว่ะ ป๊อตว่ะ มา เดี๋ยว สามสิบ ไม่มีว่ะ เฮ้ย เอา สี่สิบ เลยแล้วกันนะ ขอบิ๊กวินทีเดียวผมไปเลย สี่สิบ เนี่ย จวด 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 ไอ้วัวสายจวด โอ้โห เจ็ดร้อย เอาอีกแล้ว ไม่น่าเลยกู เฮ้ย
太秀了！
จ่ายมาหน่อยดิ ขอทอง ขอทอง โอ้โห เกือบลั่น คือถ้าได้ทองสักสองลายนี่คือ ร่ำรวยเลยนะเนี่ย โอเคเลยนะ อ่าเฮืออ่าเฮือโดดไหมโดด แล้วยังไง โดดผมขออังเปาก็ได้นะ เบ็ดสี่สิบเนี่ย อังเปาคือรวยเลย มา ทำไมมันลงเร็วแปลกๆวะ ถุงนี้ก็ได้มา ถุงนี้ แปดพัน ถุง โอ้โห ถุงไม่เข้า ยังไง โอ้ย ไม่นะ เออ ไป ขอคูณสิบ ตัวอะไรก็ได้คูณสิบ ไอ้นี่ก็ได้ ส้ม ส้ม ไม่คูณว่ะ เอ้ย ไม่เอาประทัด เอาส้ม ส้ม คูณ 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 เรียบร้อย โอเค ส้มก็เอานะ เบ็ดสี่สิบ ก็จะได้ไปเพิ่มอีก สองพัน นะครับ โอเคละ ผมว่ามันปิดจ็อบได้แล้ว ถือว่ากำไรสวยๆนะครับ ขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อย ก็กำไรถึง สี่ห้า เท่าตัว คลิปนี้ผมคงต้องพอแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ